สวัสดีค่ะ มาดูดวงความรักของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ เริ่มต้นจากคนโสดก่อนนะคะ รายสัปดาห์ วันที่ หก ถึงวันที่ สิบสอง กันยายนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง คนโสดวันพฤหัสนะคะ ใบแรก The Empress นะคะ จะได้แต่งงานหรือเปล่าคะเนี่ย คนโสด Ten of Swords The High Priestess Nine of Cups King of Swords นะคะ ใต้สำรับเป็น หนึ่งถ้วยนะคะ สำหรับคนโสดวันพฤหัส ก็มองว่า คุณอาจจะ เอ่อ เป็นลักษณะแบบเพิ่งจะโสดนะคะ กึ่งโสดกึ่งมีแฟนนะคะ บางคนเหมือนกับว่าอาจจะเคยผ่านการมีคู่ชีวิตมาแล้ว เคยผ่านการมีครอบครัว เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่งหย่าร้างกันไป หรืออาจจะเพิ่งจบกันไปนะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยไปเป็นความ ความลับนะคะ ในความสัมพันธ์ของใครบางคน อาจจะเป็นบุคคลที่สามนะคะ คือคนที่เข้ามาดูเนี่ย คุณอาจจะเคยผ่านการเป็นตัวจริงแล้วกลายเคยผ่านการเป็นตัวสำรองมา พูดง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งนะคะ เจ็บปวดกันมาอย่างแสนสาหัสเลยทีเดียวนะคะ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจโสดเนี่ยนะคะ เพราะความเจ้าชู้ของคนรักของคุณที่ผ่านมาก็ได้ เป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูเจ้าเล่ห์ ดูแบบไม่ค่อยมีความจริงจัง จริงใจกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ค่อนข้างอาจจะเป็นคนที่ดูแบบเหมือนกับเห็นแก่ตัวเอาความสุขตัวเองเป็นใหญ่นะ ซึ่งตอนนี้เวลานี้นะคะ ถามว่าคนโสด ก็จะบอกว่าพลังงานที่มันขึ้นมาเนี่ยของคนพฤหัสเนี่ยค่ะ เหมือนคนเก่าๆของคุณเขายังไม่ยอมปล่อยคุณนะคะ เขายังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ แล้วเขาก็ยังคงแบบว่าต้องการถ้วยเนี้ย เห็นไหมยังคงถือถ้วยอยู่เลย ยังคงต้องการที่จะแบบกลับเข้ามา ยังคงต้องการที่จะมีคุณอยู่ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดมามากมายก็เถอะนะคะ แต่เขาจะไม่ยอมให้คุณโสดอะ พูดง่ายๆนะคะ เขาจะเป็นคนถ้าเกิดคุณถามว่าจะมีใครเข้ามาไหม จะมีใครแบบว่า เอ่อ เข้ามารักเข้ามาชอบคุณไหม คือพลังงานเนี่ยมันมีเป็นพลังงานคนเก่าค่อนข้างมาก ยกเว้นแต่ในบางคน ต้องบอกว่าในบางคนนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้พบกับคนใหม่ๆ คนใหม่ๆในที่นี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิที่จะเข้ามาในชีวิตคุณได้ นะคะ คุณอาจจะเพิ่งผ่านศึกมรสุมความรักมาเลย แต่คนคนนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นพลังงานคนใหม่ๆ เขาก็จะเข้ามา support คุณ มามอบถ้วยความรักให้คุณ แต่เขาอาจจะเป็นคนดูมีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นคนมีอีโก้ เป็นคนค่อนข้างเด็ดเดี่ยวชัดเจนเด็ดขาดซื่อสัตย์อยู่นะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาขวานผ่าซากนิดนึง นะคะ ชัดเจนจริงจังจริงใจ นะ คนคนนี้ถ้าเกิดเป็นพลังงานคนใหม่ๆ เขาอาจจะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเหมือนคนเก่าก็ได้ แต่ถ้าเป็นพลังงานคนเก่าๆ บางคนน่ะเป็นคนเก่าเข้ามานะคะ คนโสดคุณต้องระวังให้ดี ถ้าคุณมีพลังงานประมาณเนี้ย นะคะ เขาอาจจะมีการเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับคุณ เพราะว่าเขายังคงรักคุณนะคะ พูดง่ายๆนะคะ นี่ก็คือเป็นพลังงานของคนโสด คนเกิดวันพฤหัส นะคะ ประมาณนี้เนาะ ต่อไป คนมีคู่ค่ะ ดวงความรักของคุณเป็นยังไงบ้างคะ รายสัปดาห์นี้นะคะ หกถึงสิบสอง เป็นยังไงบ้าง ใบแรก The Fool ค่ะ Queen ถือถ้วย The Sun Nine of Cups นะคะ เก้าถ้วย และ Queen ถือไม้เท้าใต้สำรับเป็น Six of Cups นะคะ คนมีคู่เกิดวันพฤหัสนะคะ คือตอนนี้เวลานี้นะคะ เหมือนตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย นะคะ ก็ยังคงมีความรัก มีความรู้สึกดีๆให้กันและกันนั่นแหละค่ะ บางคู่บางคนก็อาจจะยังไม่ได้แต่งงานกัน แต่ก็อาจจะอยู่กินด้วยกันแล้ว คือมี commitment แล้ว หรือว่ามี relationship แล้ว บางคนก็อาจจะแต่งงานกันแล้ว นะคะ แต่ตอนนี้เวลานี้เหมือนคุณกับเขาค่อนข้างที่จะปล่อย ต่างฝ่ายต่างปล่อยให้มี มีอิสระต่อกันประมาณนึง เหมือนกับว่า ให้พื้นที่ส่วนตัวกันอะ คุณกับเขาค่อนข้าง เป็นช่วงเวลาที่มีความเข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็ ต่างฝ่ายต่างให้ความสุข ไปมีความสุขของตัวเองอะค่ะ ไม่ได้แบบยึดติด ไม่ได้มาแบบโอ้ยจะต้องตามจิกหรืออะไรแบบอย่างเงี้ย เป็นช่วงเวลาที่รีแลกซ์กันทั้งคู่นะคะ คนวันพฤหัสเหมือนกับว่าตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณเองคุณก็อาจจะไปมี passion กับการทำงาน การ ดูแลตัวเอง การรักตัวเอง ส่วนคนรักของคุณก็อาจจะไปมีความสุขเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนกับฝูง ดื่มบ้างสังสรรค์บ้างอะไรประมาณเนี้ย นะคะ คุณกับเขาจริงๆเป็นความรักที่แบบเป็นความรักที่ลงตัวกันเลยทีเดียว เป็นไพ่ The Sun ขึ้นมา คุณมีความสุขกันดี นะคะ เพราะความที่คุณอาจจะ ปล่อยให้มีความเป็นอิสระกันบ้างอะนะคะ คู่เนี้ยไม่ค่อยแบบมานั่งแบบผูกมัดอะไรกันมากมายนะคะ ให้พื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกัน ให้เวลา ให้เวลากับตัวเองอะพูดง่ายๆนะคะ อีกคนนึงก็ทำงานเก่ง อีกคนนึงก็เป็นออกจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนเอาอกเอาใจเก่งอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คนหนึ่งอาจจะทำงานนอก อีกคนหนึ่งอาจจะทำงานในนะคะ คุณกับเขามีพลังงานการเป็นแบบการดูแลเอาใจใส่กันดีมากๆนะคะ แล้วก็คุณกับเขามีพลังงานการเป็นเหมือนคู่กันมาจากอดีตด้วย เป็น Six of Cups เป็นความรักที่คุณรักกันแบบไร้เงื่อนไขอะค่ะ คือรักกันจนเหมือนกับเป็นเพื่อนได้ เป็นคนรักได้ เป็นพี่เป็นน้อง เป็นได้ทุกอย่างอะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วประมาณเนี้ยนะคะ คนมีคู่วันพฤหัสนะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ การปล่อยให้เป็นอิสระต่อกันแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ บางทีการผูกมัดยึดติดกันมากเกินไปมันก็ไม่ดีอะค่ะ การแสดงความเป็นเจ้าของมากเกินไปมันก็ดูอึดอัดนะคะ แต่คู่นี้ดูแบบสบายๆอะนะคะ มีความสุขสบายๆ ก็ยังดูแลห่วงใยใส่ใจซื่อสัตย์ต่อกันนะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนมีคู่ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ต่อมาไม่ชัดเจนค่ะ ไม่ชัดเจนวันพฤหัสนะคะมาดูกันนะคะว่าดวงความรักของคุณนะ รายสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้ หกถึงสิบสอง กันยาเป็นไงบ้าง เก้าไม้เท้า สามเหรียญ สิบไม้เท้า โอ้โห สิบดาบ ย่ำแย่เลยนะคะ คิงถือดาบมาอีก โอ้โห Tower มาด้วย คนมีคู่ เอ่ย คนไม่ชัดเจนวันพฤหัสคะ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย นะคะ คุณเหมือนกับคุณเริ่มทนไม่ไหวแล้ว หรือว่ายังไงคะ เริ่มเหนื่อย เริ่มหนัก เริ่มท้อ ท้อแท้แล้ว ไม่อยากไปต่อแล้ว ไม่อยากที่จะทำอะไรแล้ว ตอนนี้อยากจะพอแค่นี้นะคะ คือเหมือนกับคุณมาถึงจุดสิ้นสุดของความอดทนแล้วอะค่ะ นะคะ ความอดทนของคุณอาจจะมันเกินขีดจำกัดไปมากแล้วนะคะ ทั้งเก้าไม้เท้านะคะ สิบไม้เท้า สิบดาบ Tower King of Swords นะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความชัดเจนจริงใจจากคนคนนั้นนะคะ คนรักของคุณน่ะ เขาไม่ตัดสินใจทำอะไรสักทีในความสัมพันธ์ เหมือนคุณมีเขาก็เหมือนไม่มีเนี่ย เหมือนหันหน้าคุยกับต้นไม้ หันหน้าคุยกับกำแพงเนี่ยนะคะ สามเหรียญปกติจะต้องเป็นการหันหน้ามาคุยกันปรึกษากัน คอย support กัน แต่คุณเหมือนกับมีคนรักก็เหมือนกับไม่มี เขาไม่ให้สถานะ แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่แสดงความรักไม่เป็น หวานไม่เป็น แสดงออกทางความรักไม่เป็นประมาณเนี้ยนะคะ คุณเลยอาจจะแบบตัดชับเลย จบเลยพังเลยนะคะ ไม่อยากไปต่อแล้ว เหมือนคุณกำลังตัดสินใจที่จะเลิกที่จะลาคุณทะเลาะกันหนักมากนะคะ รอบนี้นะ เหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าเป็นคุณหรือเขาที่เป็นฝ่ายตัดจบ แต่แน่นอนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่มันก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปตามวาระกรรมของแต่ละคน แต่ถ้าใช่ยังไงมันก็คือใช่ แต่คุณรู้ไว้อย่างนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามีจบก็ต้องมีเริ่มต้นนะคะ การจบมันไม่ได้เป็นการที่จบแล้ว แล้วก็จบสิ้นไปเลยไม่มีโอกาสใหม่ๆ แต่การที่คุณจบเนี่ยขอให้คุณจงเชื่อมั่นและมั่นใจนะคะ นะคะ แล้วก็พยายามให้กำลังใจตัวเอง พยายามเข้มแข็งนะคะ คนมันพฤหัสคนไม่ชัดเจนนะ ขอให้คุณจงยืนหยัดขึ้นมาสู้ให้ได้ ไม่ว่าคุณจะเจอมรสุมชีวิตมากมายขนาดไหน ให้คุณจงดึงพลังงานการเป็น King of Swords ขึ้นมา เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดชัดเจนจริงจัง ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณบางคนอาจจะต้องหย่าร้าง บางคนอาจจะเพิ่งเลิกลา บางคนอาจจะไปจับอะไรได้เหนื่อยเหลือเกินสถานะก็ไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้ ให้คุณจงเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณสามารถที่จะมีโอกาสไปเจอคนรักดีๆ ความรักดีๆได้ในอนาคต อะไรที่มันพังไปแล้วนั่นคืออาจจะไม่คู่ควรกับคุณก็ได้ สิ่งสิ่งนั้นอาจจะไม่ดีพอสำหรับคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ปล่อยวางแล้วก็ยอมรับแล้วก็ลุกขึ้นมานะคะ ตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาตัวเองเดินหน้าต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสสถานะไม่ชัดเจนนะ สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ